มัน
รำลิเก
จริงๆอ่ะเขายืนปลายตีนเนี่ยเขาเคยสอนเขาท่าที่เราจำได้ผมต้องได้ยินเพลงถึงจะจำได้ เพลงลิเกออก
จริงหรือเปล่าเดี๋ยว อันนี้ของอาจารย์แสวง ที่
อ๋อ ก็ไปกินอ่ะไปยิงอ่ะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ยิง มันเพี้ยนกันนะ
ไม่เคลื่อนแล้วเนาะพี่เนาะ ไม่เคลื่อนเลยใช่ไหม
ยิงเสร็จแล้วก็บอกขอเขาเป็นนายกรัฐมนตรี
รู้สึกไม่เคลื่อนไหม
นี่เราพี่เกบอก แต่เขาไม่สื่อไม่กล้าเปิดไม่รู้เป็นเพราะอะไร มีคนคนที่เป็นเพื่อนกันแท้เลยเขาบวชพระอยู่ นี่ถ้าท่านไม่บวชพระท่านก็โดนเก็บไปนะ มันจะคนเข้ายืน
คนดีหนีเข้าป่าถูกต้องแล้วสมัยเนี้ย
เราไปเลย
คนเลวครองเมือง
ก็ให้มันอยู่ก็ถูกแล้ว
ไม่ได้คนเลวมันเกิดมาเยอะมันต้องเรียกคนเลวเข้าไป
โอเคจ้ะ
เอาตอนนี้มันคัดนะ
เช้ามาก เช้า
เอาจนได้
ใครอยู่กรุงเทพก็ต้องถอย
เอาที่เผลอ
มากก็ขับรถ
นอนตะแคงเต็มเต็ม
ช่วงเช้าอะนะ
ตอนนี้เชื้อไวรัสอยู่กรุงเทพ
อ่าเรียกว่าพี่สบายขึ้นแน่นอน
รองเท้าผ้าใบอ่ะ
กล้าลองเอาไม้ซีกไปงัดไม้
รองเท้าแตะ รองเท้า ยาง
ปีนหรือเปล่า
ยาง
ผมไปอบรมประเทศเรื่องประชาธิปไตย
โอเคดีมากค่ะ
ประเทศแรกในโลกที่ตั้งประชาธิปไตยมานะครับ
อ่า
หมีบวกคารกใช่ไหม
สบายขึ้น
ไม่มีทางสายกลางทิ้งครับ เพราะอะไรอ่ะ
นั่งนั่งร่วมกับเพื่อนไงแม่
ทะเลาะกัน ทีแรกในสภาไม่พอ
อ่านั่งเข้าแล้วก็นั่ง
ชาวบ้านมา
พี่ก็จะปวดขาอย่างเงี้ย
ไม่เท่าไหร่ คนในเมืองไม่เท่าไหร่ไม่เดือดร้อนกระทบกระเทือนประเทศเท่าไหร่
แกพี่จะสบายขึ้น
นั่นแหละขน ชาวเกษตรกรมาก่อม็อบ
อ่ะทดสอบ ดีจังเลย
ออกมาแล้วทีนี้ก็เลยไม่มีใครทำนาทำสวนทำอะไร
ปกตินวดครั้งเดียวจะไม่ขึ้น
ตายหมด
ลองเดินดูหนึ่งเดินได้สองเดินไม่ได้มันมีสองอย่าง
ประเทศจริง นั่นคือประเทศประชาธิปไตย
เดินได้ก็เดินไม่ได้
ต้องฝืนคนไข้ตลอดหนึ่งเดินได้สองเดินไม่ได้
แต่ประเทศเราที่รอดเพราะมีพระมหากษัตริย์ จริงนะ เต็มที่ก็เอา นั่งกินน้ำ
เอาที่ครอบมาค่ะ
ตัวเล็ก
จากลูกก็จะหก
กระเป๋าเล็กมาด้วย
ที่มารีออนน่าเขาไปที่จันทบุรี
ไม่ใช่กล่องไม่เอาค่ะ
เขาลองคอนเสิร์ตที
เอาแต่ที่ครอบแก้วอย่างเดียว
ผมก็ไม่อยากยุ่งแล้ว โอ้
แสดงว่าอาการหนักเนี่ย
แล้วนี่เขาขนาดนี้แล้วผมขนาด
ดึงให้ยาวสักสิบเซนได้ไหมอยากสูงอีกหน่อยได้ไหม
ยาวข้างสั้นข้าง
ยุ่งอีก
ผมอยากสูงอีกสิบเซนดึงให้ผมหน่อยได้ไหมขาเนี่ย
หิ้วหิ้วกลับบ้านไหวไหมเนี่ย
อย่าเก่งสู้สิ อย่าเก่งสู้ นั่งอย่างนี้จ้ะ
ยาวข้างสั้นข้างนี่ยุ่ง
ไปอยู่พัทยาแล้วตัวเองเนี่ยมันเป็นแค่เลยนะเนี่ยอยู่แค่เนี้ยโอ้โหฝรั่งมีแต่แบบนี้
นี่ไม่ได้ผมไปหัวหินผมน้ำตาตกในเลยนะ
ปวดปวดปวดทั้งหมด
มีรูให้คนไทยเข้าแค่รูแค่นี้ พอรถเข้าออกได้เดินหน้าถอยหลังนั้นฝรั่งพอหมด ผมไปเล่นน้ำทะเลอยู่ๆไอเนี่ยไอไอกระดานโต้คลื่นมันหลุดผมจะหยิบให้ มึง โยกไปเลย มันมันกวนอ่ะมันมันมันโอ้โหดูถูกเหยียดหยามเรา
โอ้โห
เอา เอาแล้ว
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชานิดเดียว
หิ้วหิ้วกลับไหวไหมครับเดี๋ยวเราทำแพ็กเกจ
ดี
กินสู้คุณ
โอ้
ปล่อยปล่อยสบายสบายสบาย เดี๋ยวหมอจะเจ็บ
เข้าใจหรือยังว่ามันเจ็บวะ ไม่เจ็บเนาะ เจ็บ
โอ้โห
เจ็บสิ
ดูหน้าพี่กับยี่ห้อ เจ็บไหมครับเมื่อกี้
เจ็บ
โอ้
เออ
หายเจ็บเลย
ไม่เจ็บ
หายเจ็บเลย
ไปกินอันนี้ก่อน
เจ็บแล้วสบาย
มันจะติดจมูกเนี่ยข้อต่อ
อ้าวคนนี้ทำไมถึงทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ ใส่ผ้าถุงตรงนี้เลยเหรอ
ผมผมมาแล้วเนี่ย
คือ
ไกลไหมเนี่ย
โอ้
ก็หนู
เป๊ะ นะครับตรงแล้ว
เดี๋ยวก็ดีขึ้น มันเตียงเฉพาะกิจเนาะมันก็เลย กระดูกหลังทั้งแนวตลอดแนว
อ๋อแต่กระดูกหลัง
แล้วหนูเลือกข้างตรงไหน
อื้อหือ
ลั่นก๊อบลั่นแก๊บไหม
ลั่นเลยที่ไม่เคยลั่นก็ลั่น
ไม่เคยลั่นก็ลั่นใช่ไหม ให้มันลั่นซะบ้าง
แล้วมาต่อไหมคะ ต่อไหมคะ ทำอะไรอ่ะ นวดต่อไหม จัดคอหน่อย
เสร็จแล้ว คัปปิ้งอ่ะเขาเรียกตากล้วย
ลงลง สามปี มาเล่นกีตาร์
มาทำไมน้องชายไม่ถามพี่แขนลงข้างตัว เออพี่ได้